อ่าสวัสดีครับผมโยผมทางเริ่มร้านอะไหล่ซิ่งวันนี้มีรีโวนะครับเครื่อง สองจุดสี่ มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็เปลี่ยนยางคู่หลังนะครับนี่แล้วก็ตั้งศูนย์ตั้งศูนย์โดยเชือกนะครับร้านเราก็รับตั้งศูนย์นะครับอ่าก็จะมีเช็คพวกเช็คเอ่อน้ำมันน้ำมันพาวเวอร์นะครับน้ำมันเบรกน้ำยาหล่อเย็นนะครับพวกแล้วก็กรองโซล่านะครับแล้วก็กรองแอร์ได้ทำการเช็คให้ลูกค้าเลยนะครับตอนนี้ เลย นะครับทุกขั้นที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับทำการดูดจากของอ่างให้มันเบิดเลยนะครับอ่าก็ต้องแจ้งลูกค้าก่อนว่าต้องใส่แปดลิตรนะครับอ่าเพราะว่ารีโวนี่อยากใส่เยอะกว่าหมู่ต้องอ่างใหญ่นะครับ
นะครับ ตอนนี้ก็เราทำการอ่างัดยางเก่าออกนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนยางใหม่เข้าไปนะครับร้านเราก็จะมีเครื่องมัดอ่าเครื่องงัดยางนะครับอ่า ประมาณนี้นะครับ งัดออกมาได้ง่ายๆนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราชมตอนใส่ครับ ตัวนี้ก็ทำการใส่ยางเส้นใหม่เข้าไปนะครับ สองหกห้าสี่สิบ
อ่านะครับเอ่อจะทำการพ่นสีดุมนะครับ เพราะว่าหล่อเอาไปทวงนะครับทำการพ่นสีดุมให้มันดำ เงางามนะครับ อันนี้เอากระดาษบังไว้นะครับ บ่ให้
ครับหลังจากที่เปลี่ยนกรองโซล่าเอ้ยเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องแล้วก็ของอ่างนะครับก็ที่น้ำมันใหม่เข้าไป คันนี้ใส่อยู่แปดลิตรนะครับรีโว
อ่ะตอนนี้กำลังตั้งศูนย์นะครับเพราะว่ารถคันนี้เพิ่นเปลี่ยนคู่หน้ามาแต่ว่าเพิ่นเพิ่นตั้งศูนย์นะครับแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นมีโอกาสเพิ่นได้มาเปลี่ยนคู่หลังน้ำเฮานะครับเพิ่นก็เลยอยากตั้งศูนย์ไว้เชือกนะครับก็เลยมาเปลี่ยนอยู่นี่นะครับคู่หลังแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องรียานะครับน้ำมันเครื่องเปลี่ยนแล้วยางเปลี่ยนแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้ตั้งศูนย์นะครับอ่าตอนนี้กำลังปฏิบัติงานนะครับตั้ง camber นะครับอ่าหลังจากตั้ง camber แล้วก็คือจะมาตั้ง หน้าซ้ายขวาด้วยเชือกนะครับโอเคครับผม
หลังจากที่ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วเขาจะ mark น็อตไปนะครับนี่สีมันเขียวๆนี่โอเคครับ นะครับคันใดที่มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ร้านนะครับก็จะเช็คความชื้นในน้ำมันเบรกให้นะครับ มีเครื่องตรวจนะครับนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าบอดอ่าเตือนนะครับว่าต้องเปลี่ยนถ่ายแล้วอ่า ตัวนี้จะแจ้งลูกค้านะครับ อ๋อ นะครับตัวนี้นะครับยาหล่อเย็น อ่ามีน้ำยาหล่อเย็นอยู่ในเกณฑ์อยู่นะครับ จะมีขีดบอกตรงไตอยู่นะครับนี่เอาเบิ้งเดียว นี่น้อง นี่นะครับมีขีดนะ เอาเบอร์นะครับ ปกติ บ่เห็นอ่าโอเค เดี๋ยวต่อไปเช็คลมยางนะครับ สี่สิบนะครับข้างหน้า นะครับเราไปรับน้ำมันเครื่อง ต้องให้อยู่ถึงเกณฑ์นะครับรีโวโอ้ถึงเฉยนะครับ เห็นปะ เห็นไหมไอ้ อ่ะ ที่ส่งงานลูกค้านะครับ อ่าครับสำหรับคันนี้เฮ็ดหลายอย่างนะครับเปลี่ยนยางตั้งศูนย์แล้วก็น้ำมันเครื่องแล้วก็กรองโซล่านะครับ กรองโซล่า อ่านะครับใครสนใจนะครับโทรสอบถามได้ที่ศูนย์เก้าห้าสองสองสองห้าแล้วก็เพจเฟซบุ๊กครับผมนัดอะไหล่ซิ่งรับวันนี้ขอบคุณครับ